ก็คือเป็นแฟนกับผู้หญิงคนนั้น
ใช่ค่ะ
ถูกไหม
แฟนผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยเขาพามา
แต่ว่าคราวเนี้ย อ่าร้อยเวรเขาเรียกเราไปสอบปากคำแล้ว
ใช่ค่ะ
ถูกไหม อ่าแล้ว คนผู้ชายเนี่ย อันนี้ก็ทำเรื่องไปที่ขอตรวจสอบทะเบียนประวัติแล้วปรากฏว่าทะเบียนอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ย เขาแจ้งความแล้ว อ่า ก็เดี๋ยวผู้ชายจะโพสต์โพสต์เขาเองก็พอ
ขึ้นได้ยังไง
ก็คือ ก็คือครั้งแรกเลยนะคะ เหมือนว่าเป็นการเข้าใจผิดทางโพสต์แต่เขาไม่ได้ติดต่อมาถามอะไร
เอ
เพราะว่าเขารู้จักสนิทกับแฟนหนู
อ คือคือคือเซ็น
เขาไม่ได้ติดต่อมาทางแฟนหรือว่าติดต่อมาทางหนูเลยว่าได้โพสต์ถึงว่าได้โพสต์กล่าวหาถึงแฟนเขาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอดีแฟนเขาเป็นมะเร็ง
เอ็ม โอยูเนี่ย อ่าไม่ได้เซ็นในร่างจะเซ็นในในแผ่นแผ่นไวนิล ตามรูปแบบของไอ้กรมการชุมชนยั่งยืนนะครับ
แล้วหนูโพสต์บริจาค
จะเป็นแผ่นไวนิล
อ่าเสื้อในให้กับผู้ป่วยมะเร็งพอดีแต่เราไม่ได้มีเจตนาที่จะโพสต์ว่าเขาหรือว่าแขวนเขาอะไรใดๆเลยเขาไม่เคยถามมาเลย
อ่าแผ่นไวนิล อ่าที่ติด ขึงอยู่ที่ผนังแล้วก็เวลา เดี๋ยวให้ทางพิธีกรประกาศอะไรประกาศเรียนเชิญแล้วก็ไปไปไปลงนาม
พอในวันเหตุการณ์วันที่สองอะค่ะ เท่าที่ดูในกล้องก็คือเขาเดินมาตั้งใจทำร้ายร่างกาย
เพื่อ ให้ให้ชาวบ้าน
ตั้งใจทำร้าย
ให้ชาวบ้านเห็น
เขาได้พูดได้อะไร
ไม่ค่ะ
ก็คือลงนามเลย
ก่อนไหม
ไม่ค่ะไม่พูด
ก็มีทั้งทาง
คือเดิน
ไม่อะไรเลย
ทางทาง
เดินปรี
เดินมา
ฝ่ายเจ้าที่
มา
ใช่ค่ะปรีขึ้นมาทำร้ายร่างกาย
ตำรวจฝ่ายปกครองแล้วก็ทางฝ่ายการเคหะ
ตบ ตบกี่
งั้นผม
ตบ
ครั้งนะ
ก็ขอชื่อ
ที่หน้าค่ะตบข้างนี้สองครั้งแล้วก็ข้างนี้อีกหนึ่งครั้ง
จากคุณนิพาแล้วก็มี
เขาได้พูดอะไรไหม
ไม่ค่ะ
ตบเสร็จก็เดินหนีเลย
ใช่ค่ะตบเสร็จชี้หน้าเดินหนีเลย
ผู้ว่านะครับทางท่านผู้ช่วยแล้วก็ทางหัวหน้าฝ่าย
ตามที่กล้อง
รองหัวหน้าฝ่ายแล้วก็ผอกอง
แล้วได้หลังจากนั้นได้คุยได้อะไรกับเขาไหม
แล้วก็ทางคุณ นิพา
ไม่ได้คุยค่ะหลังจากนั้นก็ไม่มีการ
ห้าหกท่านนะครับที่ที่คุณนิพาให้รายชื่อมา
ติดต่อคุยหรืออะไรเลยค่ะก็ให้ตำรวจดำเนินการต่อ
ความรู้สึกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ได้ครับ
ก็ตกใจ เพราะหนูก็ไม่คิดเพราะไม่รู้มาก่อนว่าเราจะต้องเจอเหตุการณ์นี้แต่พอในในวันนั้นที่เราไปแจ้งความค่ะเพื่อนเข้าไปส่องที่
ครับได้ครับ
เฟซบุ๊ก ของเขาเขามีการโพสต์ขู่ก่อนหน้านี้แล้วเราไม่รู้ตัวเลย ใช่ค่ะเพิ่งรู้วันที่เกิดเหตุเหมือนกัน
คือเจตนาที่เราโพสต์ในเรื่องของการบริจาคผู้ป่วยมะเร็งซึ่งก็ไม่ใช่หมายถึง
ฮะ ครับ
ไม่ได้หมายถึงเขาค่ะแล้วเราก็
เขา
ครับ
บริจาคจริงๆใช่ค่ะมีหลักฐานหมดว่าเราบริจาคจริงๆเอามาให้เขาจริงๆให้คนอื่นจริง
ก็บริจาคไปแล้วด้วย ก็คิดว่าน่าจะเป็นประเด็นนี้ที่ทำให้เขาเข้าใจผิด
ๆใช่ค่ะ น่าจะเป็นประเด็นนี้เพราะมีแต่เขาอะค่ะที่เป็นผู้ป่วยมะเร็งแล้วรู้จักกับเรา
ครับครับ เอ่อเราทราบตัวแล้วนะครับ ทราบตัวคนก่อเหตุแล้ว คือจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ เหมือนเป็นเรื่องเล็กๆแต่ว่าก็เป็นเรื่องที่กระทำต่อหน้าธารกำนัลทำในที่สาธารณะ ก็คือทางฝ่ายชายเนี่ย ก็มาถึงเนี่ยก็มาทำร้ายร่างกายน้องเขาเลยนะครับ ผู้ชายมาทำร้ายร่างกายผู้หญิงเนี่ยด้วยการตบไปสามที อ่าหน้าร้านโทรศัพท์ชั้นสองของห้างบิ๊กซีเนี่ยนะครับ หน้าร้านบานาน่า อ่า ทางร้อยเวรเนี่ยก็ได้ นำตัวของผู้เสียหายเนี่ยไปสอบปากคำแล้วก็ส่งตัวไปตรวจร่างกายเรียบร้อยแล้วที่โรงพยาบาลบางพลีนะครับ ตอนนี้อยู่ระหว่างรอผลการตรวจสอบอยู่ ส่วนทาง ผู้ต้องหาเนี่ย ตอนแรกเนี่ยคือเราก็จะให้เจรจากัน เพราะว่าส่วนหนึ่งเนี่ย ทางแฟนของผู้ต้องหากับผู้เสียหายเนี่ยทำงานอยู่ที่เดียวกันนะครับ เราคิดว่าก็จะคุยเจรจาตกลงกันได้ แต่คราวนี้ปรากฏว่าณจนถึงวันนี้แล้วเนี่ย ก็ ยังไม่สามารถ ติดตามตัวมาได้เลย เจ้าที่ตำรวจโทรศัพท์ไปเนี่ย ก็ปิดเครื่องไม่ยอมคุยนะครับ ในสำหรับตัวผู้ต้องหาเนี่ย แต่ว่าเราทราบชื่อที่อยู่เรียบร้อยแล้ว ก็ส่งหมายเรียกไปละหนึ่งครั้ง ส่วนตัวของ แฟนผู้ต้องหา ตอนนี้ก็เลยลางาน กลับไปที่บ้านต่างจังหวัดนะครับ ก็ เจ้าที่ตำรวจเนี่ยก็โดยตัวผมเองเนี่ยก็โทรไปคุยกับเขาแล้ว บอกว่าก็ยังไงก็ให้ทางทางแฟนนะครับ มามาคุยมาเจรจากันนะครับ เพราะว่า เนื่องจากเป็นคดีทำร้ายร่างกายกันเล็กน้อย มีความเข้าใจผิดอะไรกัน หรือว่ามีความไม่เข้าใจอะไรเนี่ยก็น่าจะมาคุยได้เพราะทางฝ่ายผู้เสียหายเนี่ยก็พร้อมที่จะคุยนะครับ เพียงแต่ว่าอยากจะมาทำความเข้าใจว่า เข้าใจผิดเขาเรื่องอะไรทำไมต้องมาทำร้ายร่างกายเขาอะไรเงี้ยเพราะว่าตอนนี้เรายังติดต่อผู้ต้องหาไม่ได้